Say hi, good morning, welcome back to Plearn English at Home. ยินดีต้อนรับสู่เพจ Plearn English at Home นะครับ อยู่ที่ไหนก็เรียนภาษาอังกฤษได้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Three Boys ก่อนอื่นเราจะมาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ There are there are คำนี้แปลว่ามี เช่น ใช้กับสถานที่ครับ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในสถานที่นั้นๆ Three boys three boys three แปลว่าสาม boy แปลว่าเด็กผู้ชาย เติม s หมายถึงเด็กผู้ชายหลายคนนะครับ ก็หมายถึงเด็กชาย3คน Living room living room แปลว่าห้องนั่งเล่น In the living room แปลว่าอยู่ในห้องนั่งเล่นห้องนั้น คำว่า the นะครับ คำนี้ เน้นเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงนะครับ เน้นว่าจะต้องเป็นที่ใดที่หนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ Books books แปลว่าหนังสือนะครับ มีการเติม s แสดงว่าหนังสือตั้งแต่2เล่มขึ้นไปนะครับ On the floor on the floor on แปลว่าบน floor แปลว่าพื้น on the floor หมายถึงบนพื้นนะครับ Two สอง two สอง chairs เก้าอี้ chairs เก้าอี้หมายถึงเก้าอี้2ตัว Pictures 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 แปลว่ารูปภาพนะครับ เติม s ก็คือมีรูปภาพมากกว่า1รูป The wall the wall คำว่า wall หรือ the wall นะครับ แปลว่ากำแพงหรือผนังนะครับ หลังจากเรารู้คำศัพท์เบื้องต้นไปแล้ว เราจะมาลองอ่านกันนะครับ There are three boys in the living room. There are three books on the floor. There are two chairs in the living room. There are two pictures on the wall.
Again, there are three boys in the living room. There are three boys. Oh, sorry. There are three books on the floor. There are two chairs in the living room. There are two pictures on the wall. Next is your turn. ต่อไปจะให้ลองอ่านตามนะครับ There are three boys in the living room. There are three books on the floor. There are two chairs in the living room. There are two pictures on the wall. Wow, very good. ต่อมาจะมาดูความหมายนะครับ บทนี้จะง่ายๆ easy easy. There are three boys แปลว่ามีเด็กชาย3คน in the living room อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ living room. There are three books on the floor. มีนะครับหนังสืออยู่3เล่มบนพื้นนะครับ There are two chairs in the living room. แล้วก็มีเก้าอี้ครับอยู่2ตัวในห้องนั่งเล่น There are two pictures on the wall. มีรูปภาพ2รูปนะครับ แขวนอยู่บนผนัง โอเค very good เก่งมาก ต่อไปจะให้เพื่อนๆนะครับ หรือน้องๆนะ ไปลองฝึกอ่านให้มันคล่องนะครับ อาจจะลองเอาประโยคไปปรับแต่งก็ได้ ลองแต่งประโยคเล่นๆเองนะครับ เป็นการ copy ประโยคเพื่อฝึกการแต่งประโยค That's all for today and see you next episode. Goodbye.